ค่ะคุณแหม่มรีวิวนะคะ คลิปนี้หยิบน้อง foulonne นะ รุ่นหนังล้วนเช่นกัน และเป็นรุ่นที่ ฮิตนะรุ่นหนึ่ง นะคะ อันนี้ overview ตัวน้องนี่เป็นสีดำนะคะ เขาก็มีหลายสี sizing ก่อนนะ แปด นะคะ ความสูง ประมาณ เจ็ดจุด สองห้า นะคะ ส่วนก้น ประมาณ สอง โอเคนะคะ ดูลักษณะ โอ้ยเขาเย็บสวยมากเลย แล้วก็เบามากด้วยนะคะ อะไหล่นี้เป็น เอ่อ Go Hardware นะ นะคะ นี่ข้างใน หูตรงนี้ถอดไม่ได้ ตรงนี้ถอดไม่ได้ สายก็จะปรับไม่ได้นะคะ อุ้ยสายรุ่นนี้ปรับได้แฮะ สายรุ่นนี้ปรับได้ทุกคน โอเคเนาะ นี่นี่นี่ แล้วเขามีกี่รู หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูนะจ๊ะ สี่รู ปรับได้ทุกคนค่ะ ดูดิ โอเค รุ่นนี้เป็น เขามีสองไซส์เนาะ อันนี้ไซส์ S กับไซส์ M ข้างในมีช่องแอบตรงนี้หนึ่งนะ มีช่องโล่ง แล้วก็มีช่องซิปหนึ่ง นี่ การ์ดเคิร์ด อุ้ยหนังแบบดีมากเลยอะ โอเคนะคะ กระเป๋าตังค์ใบยาว เออ สูงพอดีเลยค่ะ ถ้าใส่แนวตั้งนะ ปิดไม่ได้นะคะ เพราะเขามีซิปเนอร์ แนวนอน ทุกคน อย่าพยายามเลยเนาะ สงสารน้อง จริงๆก็ใส่ได้นะ เออเออเออ ยัดยัด ยัดเข้าไป เออ มัน มันอัดอะ มันอัดอะ เกินไปอะทุกคน มันก็จะลำบากในการหยิบเข้าออก แต่ใครก็พยายามก็ ก็ได้นะ ก็ให้เขาอยู่ตรงนั้น จะจ่ายอะไรที่แบบ เดี๋ยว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  รอพี่หยิบกระเป๋าแป๊บ ต้องเอียงเอียงออกนะคะ ส่วนกระเป๋าตังค์ใบสั้น อู้ สบาย ให้รีวิวอะไรอีก อันนี้หรอ อันนี้ก็ได้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มือถือ มือถือ โอเคเนาะ น้องมีสองสี นี่ อันนี้ก็เป็นสี เนวี่นะคะ สีน้ำเงินเข้มๆ นะคะ สองสี ยังไงฝาก ติดตาม ไว้นะคะ มี Facebook Page นะคะ ใครอยากเข้าไปดูเข้าไปติดตาม เชิญเดี๋ยวแปะให้ให้ด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ